สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ 3 เมษายนวันนี้โปรแกรมฟุตบอลกลับมามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับพระเอกหลักครับอยู่ที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับ วันนี้ครับผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ 1 คู่ครับที่น่าสนใจนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทาง ดินาโมมินส์นะครับเปิดบ้านพบกับตอร์ปิโดเบลานะครับ ทั้ง 2 ทีมออกสตาร์ทผลงานสวนทางกันนะครับ เจ้าทีมดินาโมมินครับแม้เกรดบอลจะดีกว่าเนี่ยแต่พวกเขาปราชัยมา 2 เกมด้วยนะครับ ด้วยการแพ้ต่อทางรูแบส 0-1 นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ต่อ FC มิน 2-3 นะครับ เกมรับมีปัญหานะครับ เสียถึง 4 ประตูจาก 2 เกมครับ วันนี้ครับเจอกับทางตอร์ปิโดเบลาครับ ซึ่งผลงานครับสวนทางครับพวกเขาเนี่ยชนะมา 2 เกมด้วยครับ ยิงได้ 2 ประตูแล้วก็เกมรับครับเหนียวแน่นเนี่ยยังไม่เสียประตูนะครับรักษาคลีนชีทได้ที่สำคัญครับสถิติการเจอกันช่วงหลังนะครับต้องบอกว่าตอร์ปิโดเบลาเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนครับ3เกมหลังสุดครับตอร์ปิโดเบลาเนี่ยเอาชนะได้ถึง2ครับเสมอ1ครับสภาพทีมวันนี้ครับเจ้าถิ่นก็มีปัญหาพอสมควรนะครับเนื่องจากจะเพิ่งใช้งานมีก้าโกโรเบเซครับกองหลังที่ติดโทษแบนนะครับหลังจากถูกใบแดงเกมล่าสุดนะครับแล้วก็แบ็คขวาตัวจริงอย่างอีกอร์ซิตอฟเนี่ยก็ยังไม่หายเจ็บกลับมาครับทำให้เกมรับเนี่ยน่าเป็นห่วงมากขึ้นนะครับวันนี้ครับเจอกับทางตอร์ปิโดเบลาครับซึ่งทรงบอลเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเกมรุกเนี่ยมีทางวาเลรี่กอบาชิกครับกับกาเบรียลรามอสเนี่ยเป็นตัวที่เด็ดครับที่สามารถสร้างความแตกต่างได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลสามหน้านะครับเชื่อว่าทีมเยือนสู้ได้ครับกำแพงครับที่เปิดมาให้ดินาโมมินครับเป็นต่อ 0.25 แม้เกรดบอลภาพรวมยังดูดีกว่าแล้วก็เล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับแต่ชั่วโมงนี้ครับดินาโมมินเนี่ยผมมองว่าเป็นบอลขาลงแล้วก็เป็นบอลที่ไม่น่าเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นเชียร์2หน้าของทางตอร์ปิโดเบลัสผมมองว่าชั่วโมงนี้มีดีพอครับที่บุกมาเก็บ1แต้มหรือว่าเฮเต็มด้วยกันบุกมาเก็บ3แต้มได้เชียร์ตอร์ปิโดเบลัสนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ